เลยครับ <chuckles> โอเค
อ่ะเป็นไงมาเล่นละครกับเพื่อนสนิท
ก็ตอนแรกคิดว่าดีครับเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็น่าจะง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าจริงๆแล้วมันก็ยากกว่าที่คิดไว้ เพราะว่าด้วยความที่เราใหม่แต่ว่าเจมส์อะเขามีประสบการณ์มาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบ
เขารับน้องไงบ้างฮะพี่ต้น
ใช่ เขารับน้องครับเขารับน้องเราตลอด
อืม
แล้วเขาช่วยไหมแบบในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แบบผัดกัน
ช่วยครับช่วยซ้ำครับ <laughs> เวลาจำบทไม่ได้เวลาเล่นแข็งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยเราตลอดครับซ้ำตลอด <laughs>
<laughs> อืม โดนรับน้องไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยพี่ต้น
ก็เขาก็จะจริงๆแล้วเขาดีครับหมายถึงไปครั้งแรกเลยเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราสนิทกันอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยมาคุยกับต้นเขาจะไม่มาคุยกับต้นเลยเขาก็ให้ต้นแบบท่องบทจำบทไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบโฟกัสกับการแสดงได้เต็มที่ถ้าเราจำบทได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ช่วยเหลือตรงนี้
คือไม่ช่วยช่วยแบบว่ากวนน้อยที่สุด
แต่เราก็พร้อมพัก
ใช่ครับก็แบบไม่ค่อยคุยกันเลยวันนั้นก็แบบเอ๊ะเจมส์แบบเป็นไรเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆเขาอยากให้เราทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้คะแนนการแสดงตัวเองเท่าไหร่คะตอนนี้
เต็มเท่าไรครับ
เต็มร้อย
<laughs> เต็ม100ก็อาจจะประมาณ50ครับ <laughs> เรื่องแรกเรื่องแรกครับ
อีกครึ่งหนึ่งมันหายไปไหนอะพี่ต้น
นี่ก็นึกมาได้ไปเลย
อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวให้คนดูให้คะแนนให้ครับ <laughs>
มีเรื่องต่อไปต่อเลยไหมคะ
อ๋อตอนนี้ยังครับก็ค่อยๆทีละเรื่อง
แต่ก็พร้อมใช่ไหมฮะเรื่องต่อไป
ก็ต้องดู หลายๆอย่างครับหมายถึงงานที่ทำอยู่ด้วยแล้วก็ โอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาถ้ามันได้ก็ได้ครับ
ถือว่าตอนนี้เป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
แสดง
โอ๊ยยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
จริงไหมคะ
ติดใจเลยไหมติดใจเลยไหม
ก็ดีนะครับรู้สึกชอบนะครับก็จริงๆแล้วแบบมันเป็นโอกาสประสบการณ์ใหม่ที่เราได้รับโอกาสนี้มาเราก็ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
มันยังมีเขินๆไหมเวลาแบบเดินออกไปข้างนอกแล้วคนเรียกว่าเป็นนักแสดงเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังครับยัง
เออ เออ
ที่ผ่านมาจริงๆเหตุของเราทำไมเราไม่รับละครเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พร้อมไหม
ด้วยความที่ทำงาน
นี่ประจำ
ทุกวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยเวลาอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นครับ
พร้อมที่จะมีแฟนคลับยังคะ
ยังเลยครับ
มีด้อมยังมีด้อมยัง
เออมีด้อม
ยังครับยังนี่เห็นเขามีเต็มไปหมดเลย
เอออยากมีด้อมไหมฮะแบบ
<laughs>
ละครออนก็อาจจะมีเลยนะ
โอ้โฮไม่ขนาดนั้นครับ
เตรียมตั้งชื่อด้อมยัง
ยังไงครับช่วยคิดหน่อยได้ไหมครับ <chuckles>
ขอแบ่งจากคุณเจมส์จิสักหน่อยไหมฮะ
ได้ครับเดี๋ยวจะไปขอของริวสัก2-3คนของเจมส์จิ2-3คนนะเต้ยอีก
เหมือนจะเขินๆเดี๋ยวพี่ต้น
เขินครับเพราะว่ากล้องเยอะมาก
พี่คุยให้รีแลกซ์เฉยๆ
อืม
เมื่อกี้แบบแต้วมาร่วมงานด้วย
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
แต้ว
คุณแต้วมาร่วมงานด้วย
อ๋อโอเคๆครับ
ได้คุยกันไหมไม่ได้เจอ
มีโอกาสได้คุยกันไหม
ทักทายกันเรียบร้อยแล้วครับ
เอาให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคน
ใช่ครับ ทักทายแล้ว
เก่ง
พี่ต้นดูแบบ
เพื่อนอยากเก่งสิพี่ก็เก่งด้วยอ่ะ
เออก็ทักทายกันปกติก็คือความสัมพันธ์ก็เป็น่เพื่อนกัน
ทักทาย ใชๆๆเป็นเพื่อนกันครับคุยกันได้ปกติครับ
อืม อืม เขามีแสดงความยินดีด้วยไหมโอ้โหได้เป็นแบบนัก
ปกติเลย
เออมาแซวไหมมาแซวไหม
แสดงแล้วอย่างเงี้ย
ยังเจอแค่แบบโบกไม้โบกมืออย่างเดียวแต่ว่ายังไม่ได้แบบมีโอกาสเข้าไปคุยกันขนาดนั้นครับ
จริงจริงๆเรามี
จริงๆมีโอกาสเจอกันบ่อยไหมคะ
ไม่ครับไม่บ่อย
จริงๆพองานอย่างเงี้ยเรามีเกรงไหมว่าแบบ สื่อจะจับตาว่าอ้าวมาเจอกันอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อไม่ครับปกติเลยครับคือจริงๆผมกับแต้ว ก็เป็นเพื่อนกันได้อยู่แล้วแน่นอน ปกติครับ
ถ้าหากมีละครให้เล่นคู่กันจะเล่นเรื่องอะไร
อันนี้ก็ต้อง ดูหลายๆอย่างอย่างที่บอกไปอะครับก็คือเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยครับว่าเราสามารถมาทำได้มากน้อย
อืมเหมือนตอนนี้ก็คือ
อ่านเรื่อง
Lucky in Game ก็ Lucky in Love ไปในตัวด้วยใช่ไหมครับพี่ต้น
อะไรนะครับ
Lucky in Love ไปในตัวอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยินได้ยิน
ขึ้นมา
ดีครับก็ดีดีครับ
อยู่ๆก็หูดับ
เออหูดับเลยเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้างคะความสัมพันธ์
อ่ะความรักของเรา
อืม
ดีครับดีเรื่อยๆครับก็ศึกษากันไป
ทำงานด้วยกันใกล้ชิดกัน
อืม
ใช่ครับก็สนิทกันนะครับก็เป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันด้วย
อืมมันยังไงครับมันข้าม friend zone กันมายังไงครับพี่ต้นช่วยเล่าหน่อย
เออก็ <chuckles>
<laughs>
ก็ไม่ก็จริงๆก็ยังแบบโอเคยังศึกษากันก็ยัง
อืม
ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับมันก็ง่ายอะไรเงี้ย
อืม อืมมัน
ในการที่จะคุยกันง่ายขึ้น
เขาน่า
ครับ
เขินนะต้นเขินนะ
เขาน่ารักยังไงบ้างเขาน่ารักยังไงบ้างเขาน่ารักยังไงบ้าง
อ่า หมายถึงใคร
เซน
เซน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องสับสนกับใครพี่ต้น
อ๋อ ก็นิสัยดีครับนิสัยดี
อะไรในตัวเขาที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนต่อไปไม่ได้แล้ว
อืม
อย่าดมลูก
ก็ อีกนิดนึงคือจะตายแล้วครับ ก็ ดีครับหมายถึงเขาก็เป็นคนจิตใจดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็นิสัยดี รักครอบครัวอะไรเงี้ยครับเราก็
ดูเหมือนเขาความเป็นเพื่อนเราได้หมดไปท่องไปเที่ยวไปอะไรด้วยกัน
ใช่ใช่ครับก็เป็นก๊วนเดียวกันได้
อืมเราเป็นคนสารภาพบอกเขาก่อนใช่ไหมพี่ต้นหรือไง
ครับ
อืม
moment ตอนนั้นมันเป็นยังไงฮะมันแบบว่า
ตอนไหน
บอกรักเขาอะค่ะบอกรักอะไรอย่างเงี้ย
มันเขินหรือว่ามันยังไง
ก็ไม่ได้เชิงสารภาพขนาดนั้นครับก็คือเหมือนคุยกันเป็นเพื่อนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแล้วก็สนิทกันมากขึ้น
ดูเราจะเสียอาการมากเลยเวลาคุยเรื่องนี้
เหรอครับใช่ครับผมเขินจริงๆแค่เห็นกล้องก็เขินแล้วครับเนี่ยประมาณ
หลังจากนี้ต้องโดนถามเรื่อยๆนะออกงาน
<chuckles> เหรอครับ
อืม
ทำตัวให้ชินนะ
ยังไม่ชิน
อ่ะอย่างรูปคู่คนก็แบบว่าฮือฮาเหมือนกันแบบว่าพอมีคงมีแท็กนี้เหมือนเป็นการเปิดตัวไหมคะ
อ๋อไม่ครับปกติครับก็เราไปเที่ยวกับใครเราก็แท็กตลอดอยู่แล้ว
ด้วยความที่มันเป็นแบบ เพื่อนมาเป็นแฟนอะไรเงี้ยมันเขาเรียกอะไรความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมว่าแบบเราต้องเรียกสรรพนามกัน
อืม
เปลี่ยนไปไหมอะไรเงี้ย
ยังไงดูแลมากขึ้นยังไง
ไม่เลยครับเหมือนเดิมครับ
เออดูแลดียังไงก็คือดูแลดีดีอย่างงั้น
เหมือนเดิมใช่ครับ
หรือว่า service มากกว่าเดิม
ไม่ครับเหมือนเดิมครับก็ สรรพนามอะไรก็ไม่มีครับก็คือ
เออ
เรามาจากความเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เหมือนเดิมครับ
แล้วช่วงนี้เขาทำงานแบบอยู่หน้าจอทำเป็นผู้ประกาศด้วยเขาอาจจะมีเครียดนู่นนี่นั่นแล้วเราให้กำลังใจ
เครียดเหรอครับ ก็ไม่เครียดนะครับ
เขาไม่เครียด
<laughs> เขาก็ไม่ได้เครียดอะไรนะครับก็ปกติ
เออแล้วเรามาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งอย่างนี้เขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ก็ไม่ ได้ให้อะไรนะครับเขาก็สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วครับ
ต่างคนต่าง support กัน
กับสิ่งที่ผมทำใช่ครับ
เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันละกัน
ใช่ครับ
ถือ
จะพูดแบบนั้นก็ได้ครับ
ว่ารักครั้งนี้ happy
<laughs> ดีครับเรื่อยๆครับ
ถ้าถามว่ามันดีความรักครั้งนี้มันดีต่อใจเรายังไงให้คำจำกัดความยังไงบ้างไหมคะ
คำจำกัดความเหรอครับ ดีต่อใจยังไงเหรอ ก็ดีอะหมายถึง
มีคนมาคอยดูแลเรา
ไม่รู้ว่าการที่เรามีความรักหรือว่าเรารู้สึกดีอะไรมันก็ดีอยู่แล้วอะครับของแบบนี้มันต้นเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกได้เป็นแบบนั้น
นานนานแค่ไหนแล้วคะ
มองไกลๆมองไกลๆถึงอนาคตยังไง
อะไรนะครับ โฟกัสปัจจุบันครับ
อืม อันนี้ตอบดาราแล้วนะอันนี้ซ้อมมาหรือเปล่า
โฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องงาน
นานนานแค่ไหนแล้วตอนนี้ที่แบบเปลี่ยนสถานะ
ยังไม่นานครับ ยังไม่นาน
ถึง
เพิ่งเริ่ม
ถึงปีไหมคะ
ปียัง
ยังครับ
พี่ต้นเปลี่ยนคำพูดสรรพนามเรียกกันไหม
ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมเลยครับ
ไม่มีเบฟหรือที่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ปกติ ไม่มีเลยครับถ้ามีเดี๋ยวจะรีบมาบอกเลยครับตอนนี้
เรียก
เออ
ยัง
เรียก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 เสร็จว่า
ก็เรียกชื่อไปเลย
เธอฉันนี่ไม่เรียกหรอ
อ๋อเธอ
พอไหมบิดไม่รู้จะบิดยังไงแล้วอ่ะ
ไม่ครับ
พอเขินบิดจนไม่รู้จะบิด
บิดจนเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือขยี้กันแบบสะอาดนะครับ
ยังไงอ่ะ โอเค
โอเคปล่อยแล้วนะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขยี้สะอาดเวอร์
รับน้องใหม่ของวงการ
เขินจนไม่รู้จะ
เดี๋ยวต้องไปคอยอ่านข่าวตัวเอง
แล้วก็ตอบเอง
ก่อนหน้านี้เราเจอกันเราไม่ใช่คนอย่างนี้นะพี่โต้
ต้น ต้นจ๋าต้องมีนะต้น
เดี๋ยวก็ชินครับพี่ต้น